โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับรายการ เรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องเล่าที่โคตรมันโคตรสนุกเลย คลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก่อนที่อื่นๆนะครับ ทุกคนคอมเมนต์ว่า EP หน้าอยากให้ผมเล่าเรื่องแนวไหน แนวตีกัน แนวเรื่องผี แนวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง ตีกัน ชื่อเรื่องว่า มีคนโดนเกือบน็อกมีคนเกือบน็อกอ่ะ โอเคครับ เราไปดู intro กันเลย ไป คำเตือน คลิปนี้มีการล้อเลียน ต้องได้รับคำแนะนำ อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ และคลิปนี้ไม่อนุญาตให้ไปทำตามเด็ดขาด โอเคดู intro เสร็จแล้วใช่ไหม มาเรื่องเล่าเนี่ย ก็ จะเล่าเลยนะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเรียนคาบที่ 3เสร็จแล้ว ตอนนั้นก็จะเข้าแถวกันเป็นแยกชายหญิงนะ ชายจะอยู่ทางซ้าย ขวาจะอยู่ทางขวา อ่ะผู้ชายจะอยู่ทางขวา ผู้ชายจะอยู่ทางขวา ผู้หญิงจะอยู่ทางซ้าย พอเดินเข้าไปเนี่ย ไปกินข้าวอะไรเสร็จแล้ว ตอนนั้นเนี่ยผมก็นึกได้ว่าผมไปเล่นต่อยมวยเว้ย จริงๆผมไปเล่นต่อยมวย อยู่หลังห้องสมุด แล้วผมก็เดินไปครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็เห็นไอ้พวกไอ้พายมันรออยู่ จากนั้นก็มาอนอยออกทีมว่าใครจะอยู่กับทีมไหน ผมได้อยู่กับไอ้เบสครับ ไอ้เบสเนี่ยมันเป็นหัวหน้าแก๊งที่ชอบสั่งนะครับ แต่ไม่ได้สั่งอะไรมาก จริงๆ ไอ้บิ๊ก แต่ก่อนอะไอ้บิ๊กอะมันเล่นกับพวกผมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่เล่นละ ไอ้บิ๊กไอ้ใบพาย แต่ตอนนั้นไอ้ตูตาไม่มา ไอ้ตูตาจะเป็นคนที่อยู่แก๊งเหมือนกันแต่ว่าก็ จะไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับผม มา ก็คือไอ้บิ๊กกับไอ้ใบพายอยู่กัน ทีนี้ปุ๊บ แล้วไอ้เบสเนี่ยมันจะต่อยกับไอ้บิ๊ก ผมจะต่อยกับไอ้ใบพายไป จากนั้นนะครับ ผมเริ่มชกแรก ผมต่อยกับมัน ตอนแรกยังไม่มีนัดอะไรกัน จากนั้นนะครับ ตาที่สองก็เป็นของไอ้เบสกับไอ้บิ๊ก ต่อยกันต่อยกัน พอจังหวะที่สามครับ ไม่รู้ว่าจังหวะไหนนะ ไม่รู้ว่าจังหวะไหน ผมเนี่ย ไอ้เบสบอกผมว่าต้องใช้ยังไง ผมทึงทึงทึงเลย ตอนนั้นไอ้ใบพายยังไม่ร้องนะ ไอ้ใบพายมัน เวลามันโดนตีมันจะร้องไห้ แต่มันไม่ค่อยร้องไห้นะ เอาจริงๆ จากนั้นพึ่งพึ่ง ไอเบพายล้มถือว่าผมชนะนะ จากนั้นเนี่ย ไอเบพายมันลีลาไง ตอนนั้นอ่ะ ไอเบพายมันลีลา มันไม่ต่อยผมสักทีแต่ผมเตรียมแล้ว เพราะว่าไม่รู้ไอเบพายมันไม่ต่อยผมสักที ไอเบมาบอกว่า มึงมาต่อยกับกูไหม มึงมาต่อยกับกูไหมเบพายมึงอย่าร้องไอเบพายมึงมาต่อยกับกูไหม อย่างนี้ครับ แล้วเป็นประเด็นเลยแบบที่นี่ และไอเบพายครับ มันรู้ว่ามันจะน็อก มันเกือบน็อก มันโดนเกือบน็อก จริงๆ อันนี้ถือว่าเกือบน็อกแล้วนะ มันรู้ว่ามันจะน็อก มันก็เลยไม่กล้าแล้วมันก็ร้องไห้ เรื่องนี้ผมเก็บไว้ในใจว่าจะเล่าให้กับทุกคนแต่ไม่มีเวลาสักทีอ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ